พร้อมยังครับ พร้อมยัง
เอาละครับ
พี่น้องบ้านหลังไม้ห้องเป็นบ้านแบบไฮโซ มี welcome drink ด้วยนะครับ ผม welcome drink ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับผมที่สิมาอยู่หมู่บ้านนี้บ้านนี้บอกเลยว่า อยู่แล้วรวยอยู่แล้วปังแต่ว่าต้องรับ welcome drink จากทางโครงการก่อนนะครับ ผมเชิญเลยครับ มามามา
ไปไป
มามามา
องค์การบริหารส่วนไหน
ครบไหมครบคนไหมเรื่องเหลือเกินหรือครบ
เกินนิดหน่อย
เดี๋ยวบอสจะกินก่อนเพื่อนนะครับผม
ต้อง
ห้ามพูดนะคะเสียดายแสดง
ทำไมอ่ะ
กินแล้วมองกล้องเลยนะคะ แบบ
สีหน้าก็พอนะฮะ
อันนี้คือเขาเรียกว่า welcome drink หรอ
เดี๋ยวคำดีครับ บอส
welcome drink นะฮะ
การที่จะเป็นลูกบ้านที่นี่ต้องกินทุกคน
ใช
ใช่่ฮะ
ถ้าเกิดไม่กินคือ
ไม่ได้เข้าบ้าน
ไม่ให้อยู่ค่ะ
เอ
กูตายแล้วกูกินอะไรดีอะไรอะไรโอเคเพื่อนปะทำไมมีผลไม้อะไรอยู่นั่นน่ะ
อ มีทุกอัน
มีมีองุ่นทุกอันนะฮะ
ว้า
หยิบแล้วห้ามวางนะคะ ต้องกินให้หมดนะคะ หยิบแล้วห้ามวางนะคะ
หยิบแล้วคือทิ้งเลย หยิบแล้วคือต้องทิ้งเลยนะ
กูช่วยแล้ว
อ๋อกินเหมือนแชมเปญฝรั่งเศสเลยอ่ะ
ฮะ ว้าว
เออ
ว้าว
แม่บอสเอาดิกูบอยูแล้วบ้านเนี่ยกูบอยูแล้ว
แต่ละรส
เอามาอร่อยค่ะมาอร่อย
บ้านโครงการ
เออ
ว้าว
welcome ค่ะ
กินอันนี้นึกถึงเมฆอภิสิทธิ์เลย
ทำไมอ่ะ
เพลงจังหวะนี้
ทำนะฮะ
โตผ่านแล้วเด้อไปพี่หนุ่ม
เชิญค่ะที่เราคนมาเด็กๆมา
มาเร็ว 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 มาเร็ว
ต้องบอกว่ารสชาติ welcome drink ของเราไม่เหมือนกันเลย
อันนี้ อันนี้เลือกได้เลยใช่ไหม
เลือกได้เลยค่ะ
เลือกได้เลยฮะตามที่ชอบเลยนะคะ
ย่าดังมาไกล
โอ้ย
ยกโบกเลยนะคะ ยกโบกเลยนะฮะ
โอ้ ยยังล่ะนี่
ยกโบกเลยนะคะ
เอาดำดำมาเลยดำมาเลย
ห้ามว่างเนี่ยหยิบแล้ว
ยกโบก ยกโบกเลยนะฮะ
อึ๊บ
น้ำองุ่นขาว
เออ
เออ
ว้าว
welcome ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับลูกบ้านคนใหม
ไปก่อนค่ะบ๊ายบายไม่อยู่แล้ว
่
เชิญค่ะ หยิบแล้วหยิบเลย
เออ
อุ้ยแรงมาก
แซ่บ
มันคือไม่กินเหรอมันไม่กินเหมือนกัน
ว้าว
เอาขึ้นมาดิมาขึ้นมา
อร่อยมาก
เออละแก้ไขแก้ยังมาไป เออ
เออ welcome ค่ะ เห็นไหมล่ะ เชิญเลือกฝั่งนู้นก็ได้นะคะ ฝั่งได้หมดเลย
มันมันมันคนละรสชาติเนาะ
คนละรสชาติหมดเลย
อันนี้ลิ้นจี่เนี่ยอันนี้ลิ้นจี่
ลิ้นอย่างเนาะเอาฟังพี่บ้างฟังพี่บ้างเดี๋ยวนึง
ตาดีได้ตาไรเสีย
มาบอกไหมให้โซ่ครับไม่หอด welcome drink
อันนี้อันนี้คือเป็นใสๆเนาะ
เออ กินกินไปไงกินไปไง
ตำดังงวน ตำดังงวนเนี่ย
เอาเลย
มาทลายโจรหรือเปล่า
โมโม
ไปบึ๊บ
หนึ่งสอง
เออ
ยินดีต้อนรับ
เป็นยังไงบ้าง
บิน
เป็น เป็นหยัง เป็นหยัง เป็นเมาเมา
welcome ค่ะ มาค่ะ อ่ะพร้อมกันพร้อมกัน
เนี่ย
อร่อยมากเลย อร่อยเดี๋ยวบักจกปาดหัวสุ
ระวังงอนบักจุกระวังงอนบัก
มักโจกอยู่นี่นะ
มองกล่องค่ะมองกล่อง
อย่าฟังเนี่ย
จะเป็นหลายพิธีรีตอง
ไม่ได้เนี่ย
นี่หยังจะบักชา
แม่งยังบัดดิ
ญี่ปุ่น
โอ้
ญี่ปุ่นพนักว่า
อ้าวหอนี่
ยากกว่านั้น
พูดอ่ะ
เออเออ
อ่ะ
เออ
จังเลย อร่อย มีมันนี่
ห้ามคายนะคะ ห้ามคายนะคะ
ผู้ใดใครปั๊บ
กินให้เมิร์ด
ห้ามคายนะคะ
เราจะทำยังไงดีอ่ะ คือแบบปกติเป็นคนไม่แบบไม่ค่อยรับแบบคำดิ้งเท่าไหร่
เชิญค่ะครั้งแรกบึ๊บ
อันนี้ดีสุด
แม่หันมาทางนี้
โรงพยาบาลค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย
เชิญค่ะคนต่อไปมา
ไปทางไหนช่วย
กาใบฟ้าดี
อหย่าง
เอาเลยโอ้ย
เป็น welcome drink ค่ะจากทีมงานนี่
welcome drink ต้อง
อันนี้คือหมวกอย่างของมึงนี่
ค่ะ
หมวกอะไรครับ
ห้างไก่ห้างไก่
ห้างไก่
เพราะว่าสิเอาไก่เอาไก่ตีมาเลี้ยงอยู่กับเป็ดพันธุ์
เอามาไป กินไปไหนกินไปไหน
ว้าว
พี่รวยบอกร้านปะ
หอมจีด้วยน่ะ
เอาอีกว่ามันเบิ้ลได้นี่
ไป เอองาม
เนี่ยเนี่ยโอ้ยแสบเนาะ
กินจะเสียไปทีมา
มากบอกมาค่ะ มาค่ะ ต่อไปเลย มาเลย
มามาสอง
เร็วเร็วเร็ว
สองคนเลยพี่กีกับน้องบอล
เชิญเลย
ลาเมระยะมัสสะปะมาทานา เวรมณี
ไม่มีสุราเป็น welcome drink แบบใสๆ soft drink
น้ำองุ่น
เป็นน้ำองุ่น
เป็นม็อกเทล
แต่ว่าฝ้อยเลยบางนาแล้วตอนนี้
เป็นม็อก
แก้วไหนปลอดภัยแน่นอน ปลอดภัยเมิร์ด
ลูกแก้วนะฮะ
โอเค โอเค
เบิ้งหน้าตาผู้ซิมดูนี่เห็นบ่นี่
เราไม่ลำเอียงค่ะ
อันนี้อันนี้ฮะ
เออ
คุณนะ
แซ่บ
ได้
เห็นไหมล่ะ
เอาไว้แต่แล้ว
แม่สิตังจะรู้เรื่องเลย
แม่สิตาง
ตังว่าไง
แม่ตังฉันขนลุก มามาค่ะน้องลีโอมาครูจูนมา
นี่วันนี้ค่ะอันนี้อร่อย
ไม่คนละหนึ่งจอก
คนละจอกค่ะคนละจอก เออกึ๊บกึ๊บชนแก้วชนแก้วก่อนกับคู่จูกันเอาของกันห้ามซิดกันออกเด้อเอ มาเลยค่ะ น้องเวฟค่ะ
ทำไมที่เหลือมันสีเหมือนกันหมดเลย มีแค่ตัวนี้
อ่ะเหมือน อ่ะลองดู
อนุ
พี่อยากแปลกต้องแตกต่างลองดูพี่
เออ
ขอลีลาหน่อยค่ะน้องเวฟ
อึ๊บ อีลากินเหรอคะ
ป้า
เอาน้ำองุ่นเฉยๆ
ว้า ว
น้ำองุ่นน้ำหมัก
น้ำองุ่นเฉยๆน้ำหมัก
องุ่นขาวจาก
น้ำหมักโคอิชะ
กึ๊บ
องุ่นขาวจากไร่ของเรานะฮะ
ไล่ข้างในเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเร็วเรากึบเลยเร็ว
กึ๊บเลย เอ
เออ
ว้าว
อ
เจ้าที่.